สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องฉะระห่ำเมือง ซึ่งเป็นหนังภาคต่อของเรื่องฉะทะลุตึกนรก หนังเรื่องนี้การันตีความมันจากหลายๆสำนักที่ทำการรีวิว และในภาคสองเองก็จะเป็นเรื่องราวของพระเอกคนเดิมของเรายูดา หลังจากที่เขาถล่มตึกนรกลงไปได้แล้ว แต่กลับมีอิทธิพลมืดที่เหนือกว่านั้นควบคุมตึกนั้นเอาไว้อยู่ ซึ่งพวกมันไม่พอใจมากที่ยูดาเข้าไปถล่มตึกนั้น และมันจึงได้ออกตามล่ายูดา เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก ตอนนี้แอนดี้พี่ชายของยูดาหลังจากที่พวกเขาแยกกันในภาคแรกแล้ว แอนดี้ก็ได้มาแทนตำแหน่งทามาตัวร้ายในภาคแรก เพราะว่าทามานั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว และแอนดี้จึงได้เข้ามาควบคุมทุกอย่างแทน แต่ตอนนี้แอนดี้นั้นโดนมาเฟียกลุ่มหนึ่งจับตัวมา ซึ่งหัวหน้ามาเฟียมีชื่อว่าเบโจ ซึ่งแก๊งของเบโจเป็นแก๊งที่ตั้งขึ้นมาใหม่ แต่พวกเขาสามารถเอาอำนาจมาได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าเบโจนั้นไม่ใช่แก๊งมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนี้ เพราะมีแก๊งมาเฟียเจ้าถิ่นสองเจ้าที่ควบคุมแถวนี้อยู่แล้ว และพวกเขาก็ยิ่งใหญ่มากๆ แก๊งแรกนั้นมีชื่อว่าบังมุน ส่วนอีกแก๊งหนึ่งมีชื่อว่าโกโตะ ซึ่งแก๊งบังมุนปกครองแถวนี้มาอย่างยาวนานหลายสิบปี และตึกนรกในภาคแรกก็อยู่ในความดูแลของแก๊งบังมุน ซึ่งแก๊งบังมุนนั้นเรียกได้ว่ามีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ก็มีแก๊งหนึ่งที่สามารถต่อกรกับบังมุนได้นั่นก็คือโกโตะทำให้สองแก๊งนี้บังมุนและโกโตะพวกเขานั้นค้านอำนาจกันเอง มันทำให้เกิดความสมดุลและพวกเขาก็ทำธุรกิจแบบนี้เรื่อยมา จนได้มีแก๊งน้องใหม่ไฟแรงแก๊งหนึ่งถูกตั้งขึ้นมาและหัวหน้าแก๊งก็คือเบโจคนที่กำลังจับตัวแอนดี้อยู่ตอนนี้นั่นเอง และที่เบโจจับตัวแอนดี้มาก็เป็นเพราะว่าเบโจไม่พอใจแอนดี้มากตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการขยายอิทธิพลและเขาเสนอข้อแลกเปลี่ยนให้แอนดี้มาจับมือร่วมกับเขา แต่แอนดี้กลับไม่สนใจน้องใหม่อย่างเบโจและหันไปจับมือกับบังมุนเจ้าถิ่นแทน ทำให้เบโจนั้นโกรธแอนดี้เป็นอย่างมากและจับแอนดี้มาพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องสังหารแอนดี้ลง จากนั้นลูกน้องก็ลงมือทันที จากเหตุการณ์นี้แอนดี้นั้นได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของพระเอกหรือว่ายูดา หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปหลายเดือน ตอนนี้ยูดานั้นอยู่ในคุก และในระหว่างที่ยูดาอยู่ในคุกเขาก็นึกถึงเรื่องของอดีตก่อนที่เขาจะเข้าคุก ตอนนั้นเป็นช่วงที่วายูหนีออกมาจากตึกนรกได้สำเร็จพร้อมกับจับตัววายูมาด้วย ยูดาได้จับตัววายูมาให้กับตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่าบูนาวา และเขาก็กำลังตามล่าพวกตำรวจเลวที่รับส่วยจากพวกอาชญากรหรือพวกมาเฟียพวกนี้อยู่ ยูดานั้นต้องการให้วายูติดคุกตลอดชีวิตและให้เขาทรมานอยู่ภายในคุก แต่บูนาวากลับสั่งให้ลูกน้องของเขาฆ่าวายูทิ้งซะ และลูกน้องก็ได้รัวกระสุนใส่วายูจนเขาสิ้นใจไป ทำให้ยูดานั้นโมโหเป็นอย่างมาก เขาไม่ได้ต้องการแบบนี้ แต่บูนาวาก็บอกให้วายูใจเย็นๆก่อน เพราะตอนนี้พวกยูดาได้ไปเตะขาเจ้าถิ่นเขาให้แล้ว ตึกนั้นเป็นของพวกบังมุนและมีตำรวจขาใหญ่คุมอยู่อีกทีหนึ่งพวกมันได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมากจากตึกนั้นและตอนนี้ผลประโยชน์ของพวกมันได้หายไปแล้วและพวกมันต้องตามล่าทั้งสองคนแน่นอนส่วนวายูปล่อยไปแบบนี้เดี๋ยวพวกตำรวจชั้นบิ๊กๆก็จะฆ่าเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นสู้ฆ่าเขาตอนนี้เลยดีกว่าเพื่อให้วายูนั้นไปบอกไม่ได้ว่ามียูดานั้นรอดชีวิตมาอีกคนหนึ่งเพราะบูนาวาต้องการให้ยูดาเข้าร่วมทีมกับเขาเพื่อตามหาพวกบิ๊กที่คอยหนุนหลังพวกอาชญากรเนื่องจากฝีมือของยูดาที่หาตัวจับได้ยากเพราะถ้าได้ยูดาเข้ามาร่วมทีมแล้วก็แผนของพวกเขาต้องสำเร็จแน่นอนแต่ยูดานั้นกลับปฏิเสธข้อเสนอของบูนาวาและกลับบ้านไปหาครอบครัวทันทีจากนั้นไม่นานยูดาเขาก็ได้รับข่าวว่าพี่ชายของเขาแอนดี้นั้นตายลงไปแล้วครอบครัวของพวกเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากกับการตายของแอนดี้และคนที่สังหารแอนดี้ลงนั่นก็คือมาเฟียน้องใหม่อย่างเบโจทำให้ยูดากลับไปหาบูนาวาทันทีพร้อมกับบอกบูนาวาว่าขอเข้าร่วมทีมด้วยเพราะเขาต้องการจะแก้แค้นเบโจบูนาวาจึงได้ตอบตกลงและบอกเรื่องราวของแก๊งมาเฟียในเมืองนี้ให้กับยูดาฟังว่าแก๊งมาเฟียตอนนี้มีบังมุนโกโตะและน้องใหม่อย่างเบโจส่วนทามาที่พวกเขาจัดการไปในภาคแรกนั้นก็เป็นสมุนของบังมุนบูนาวานั้นต้องการให้ยูดาแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของบังมุนเนื่องจากต้องการหาตัวตำรวจที่หนุนหลังพวกมันอยู่โดยการให้ยูดาเข้าไปตีซีกับลูกชายของบังมุนเขามีชื่อว่าอูโจและตอนนี้เขาติดคุกอยู่โดยอูโจนั้นไปมีปัญหากับลูกชายนักการเมืองคนหนึ่งจนทำให้เขานั้นต้องติดคุกการที่เราต้องการให้อูโจลูกชายของบังมุนสนใจเราต้องไปเล่นงานลูกชายของนักการเมืองคนนั้นด้วยและนักการเมืองคนนี้ก็ยังหนุนหลังแก๊งน้องใหม่อย่างเบโจอยู่ด้วยแผนก็คือให้ยูดาเข้าไปซ้อมลูกของนักการเมืองคนนี้แบบเบาๆและจากนั้นก็ให้เขาโดนโทษติดคุกประมาณสามเดือนแต่ด้วยความที่ยูดานั้นรู้ว่านักการเมืองคนนี้เป็นผู้สนับสนุนเบโจคนที่ฆ่าพี่ชายของเขาทำให้เขานั้นยั้งมือไม่อยู่และซ้อมลูกของนักการเมืองคนนี้เกือบตายมันทำให้เขาโดนโทษร้ายแรงแทนจากจะติดคุกแค่สามเดือนเขากลายเป็นพยายามฆ่าและติดคุกถึงสามปีและตอนนี้ยูดาก็ได้เข้ามาอยู่ในคุกแห่งนี้แล้วทันทีที่ยูดาเข้ามาภายในคุกแห่งนี้เขาก็โดนหาเรื่องจากนักโทษเกือบยี่สิบคนแต่ยูดากลับสามารถจัดการผู้มันลงได้ด้วยตัวคนเดียวพวกที่เข้ามาหาเรื่องยูดาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักก่อนที่ผู้คุมจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์และจับพวกเขาแยกกันทำให้เวลาต่อมาระหว่างที่พวกเขากำลังกินข้าวกันอยู่นั้นยูดาก็ถูกพวกที่โดนเขาอัดนั่งจ้องด้วยความแค้นซึ่งพวกนี้ก็คือลูกน้องของอูโจลูกของบังมุนนั่นเองซึ่งอูโจที่รู้ว่ายูดาคนเดียวจัดการลูกน้องของเขาได้ทั้งหมดเขาก็สนใจมากและเดินเข้ามาชวนยูดาเข้าแก๊งแต่ยูดากลับปฏิเสธและทำท่าทีไม่สนใจอะไรเลยทำให้อูโจนั้นบอกว่าที่นี่นายควรเลือกฝั่งนะถ้านายอยากอยู่รอดได้นานๆจากนั้นวันต่อมาก็ได้ถึงเวลาของการเยี่ยมญาติฝั่งของบังมุนก็ได้ส่งลูกน้องคนสนิทที่มีชื่อว่าเอกาให้เข้ามาเยี่ยมลูกชายของตัวเองซึ่งอูโจเมื่อเห็นเอกาอูโจก็ได้เล่าเรื่องของยูดาให้กับเอกาฟังและได้ถามประวัติยูดากับเอกาซึ่งเอกาก็ได้บอกว่ามันก็เป็นแค่กุยข้างถนนธรรมดาแต่ที่มันต้องเข้ามาติดคุกในนี้ก็เป็นเพราะว่ามันได้ไปซ้อมลูกนักการเมืองเกือบตาย ซึ่งนักการเมืองคนนั้นก็คือคนที่มีปัญหากับอูโจนั่นเองมันทำให้อูโจยิ่งสนใจในตัวยูดาเข้าไปใหญ่เพราะมีศัตรูคนเดียวกันแถมอูโจยังได้สะใจมากที่ลูกของนักการเมืองคนนั้นโดนกระทืบจนเกือบตายและเขาก็ได้ตั้งเป้าว่าจะเอายูดามาเป็นลูกน้องให้ได้และในฝั่งของยูดาก็มีคนมาเยี่ยมเช่นกันแต่คนมาเยี่ยมนั่นก็คือตำรวจที่ปลอมตัวมาตอนนี้ยูดานั้นได้ถามตำรวจว่าทำไมเขาต้องติดคุกถึงสามปีแต่ตำรวจก็บอกว่านี่ยังดีนะที่แค่สามปีแถมนักการเมืองคนนั้นก็ยังไม่ส่งใครมาฆ่ายูดาอีกเพราะฉะนั้นยูดาต้องพึ่งตัวเองและอดทนให้ได้จนกว่าจะออกไปพร้อมกับทำตามแผนที่พวกเรานั้นวางไว้คือการตีซีอูโจลูกของบังมุนและหลังจากวันนั้นเวลาที่อยู่ในคุกก็ล่วงเลยผ่านไปจนมีวันหนึ่งยูดาได้นั่งเล่นอยู่ในลานกว้างของเรือนจำและวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกพวกนักโทษตรงไปหาทางอูโจพร้อมกับอาวุธมันทำให้ยูดานั้นรู้ได้ทันทีว่าพวกนี้ตรงเข้าไปเพื่อที่จะฆ่าอูโจเนื่องจากอูโจนั้นเป็นลูกของมาเฟียเจ้าใหญ่อย่างบังมุนเพราะฉะนั้นเขามีศัตรูเยอะอยู่แล้วในขณะที่พวกมันกำลังจะถึงตัวอูโจยูดาก็ได้เข้าไปขวางและช่วยอูโจเอาไว้จากนั้นการตะลุมบอลกันก็ได้เกิดขึ้นนักโทษได้เข้าห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่งอูโจเขาก็ต่อสู้ด้วยเช่นกันส่วนยูดาก็พยายามที่จะช่วยอูโจจนผู้คุมได้เห็นเหตุการณ์พวกเขาจึงเข้ามาเพื่อยับยั้งเหตุการณ์แต่แล้วพวกนักโทษกลับหันเข้าไปเพื่อจัดการกับผู้คุมด้วยตอนนี้ศึกตะลุมบอลสามฝ่ายจึงได้เริ่มขึ้นพวกเขาได้ใส่กันอย่างนัวเนียและในขณะที่อูโจนั้นยังไม่ระวังตัวเขาก็โดนฟาดเข้าที่หัวจนเขานั้นสลบไปและผู้มันก็กำลังจะเอามีดฆ่าอูโจยูดาที่เห็นดังนั้นเขาจึงได้คว้ากระบองเหล็กสองอันและตรงเข้าไปจัดการกับพวกลูกน้องที่กำลังจะฆ่าอูโจซึ่งกว่าที่ยูดาจะเข้าไปถึงตัวอูโจมันก็เกือบไม่ทันโชคดีที่เขามาทันและยูดาก็กำลังจะฆ่าคนที่กำลังจะฆ่าอูโจในจังหวะที่ยูดากำลังจะเอามีดจิ้มเข้าไปที่คอของคนนี้เพื่อฆ่ามันแต่แล้วเขาก็โดนฟาดเข้าที่หัวจนเขาสลบไปอีกคนหนึ่งจากนั้นในเวลาต่อมาผู้คุมก็สามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์ลงได้ทำให้อูโจและยูดานั้นทั้งสองคนนั้นรอดชีวิตมาได้พร้อมกับหนังได้ตัดภาพข้ามมาที่สองปีต่อมายูดาถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกและคนที่เข้ามารับยูดานั่นก็คืออูโจเขาออกมาจากคุกก่อนหน้านี้แล้วเขาได้เล่าเรื่องยูดาให้กับบังมุนพ่อของเขาฟังเรื่องที่ยูดาช่วยชีวิตเขาหลายครั้งตอนที่ยังอยู่ในคุกทำให้อูโจนั้นใช้เส้นสายเร่งการปล่อยตัวยูดาออกมาจากคุกให้เร็วขึ้นทำให้วันนี้ยูดานั้นได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดนั่นเองและอูโจก็เข้ามารับยูดาเพื่อไปเจอพ่อของเขาบังมุนแต่ในขณะที่ยูดากำลังจะขึ้นรถเขาก็ได้เห็นว่าที่เสื้อของเขามีเครื่องติดตามอยู่เขาจึงรีบถอดมันทิ้งทันทีและขึ้นรถไปกับอูโจและพวกเขาก็ได้มาถึงบ้านใหญ่ของแก๊งมาเฟียแห่งบังมุนบังมุนได้บอกให้ลูกน้องค้นเสื้อของยูดาอย่างละเอียดว่ามีอะไรไหมมีอาวุธไหมและมีเครื่องติดตามไหมโชคดีที่ยูดานั้นถอดมันทิ้งก่อนหน้านี้ไม่อย่างนั้นเขาซวยแน่นอนและพวกเขาก็ไม่พบอะไรในตัวของยูดามันทำให้บังมุนได้บอกกับยูดาว่าเขาจะรับยูดาเข้าแก๊งของเขาโดยการให้เป็นผู้ช่วยของลูกชายเขาอูโจ แต่ถึงยูดาจะเป็นคนที่ช่วยชีวิตลูกชายของเขามาหลายครั้งก็ตามมันก็ไม่มีสิทธิพิเศษภายในแก๊งของบังมุนหรอกถ้ายูดาทำอะไรพลาดก็แล้วแต่เขาก็ต้องโดนลงโทษเช่นกันซึ่งยูดาก็บอกว่าเขาจะทำงานให้อย่างดีและไม่ผิดหวังแน่นอนจากนั้นบังมุนก็ได้ให้เอกาลูกน้องคนสนิทพายูดาไปที่ห้องพักที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้พอมาถึงเอกาก็ได้พูดกับยูดาว่าเราทั้งสองคนน่ะมาจากที่เดียวกันเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่เขาจะออกไปซึ่งเมื่อเอกาออกไปจากห้องแล้วยูดาก็ได้เปิดเสียงเพลงดังลั่นห้องก่อนที่จะเอาอะไรบางอย่างออกมาจากปากนั่นก็คือซิมการ์ดจากนั้นก็เอาใส่โทรศัพท์พร้อมกับโทรไปหาบูนาวาและต่อว่าบูนาวาที่เอาเครื่องติดตามมาใส่เสื้อของเขาก่อนหน้านี้ซึ่งการกระทำของบูนาวามันจะทำให้ยูดานั้นซวยและพวกนี้น่ะมันเข้มมากเพราะฉะนั้นพลาดนิดเดียวแล้วก็เขาตายแน่ฉะนั้นยูดาจึงบอกให้บูนาวาอย่ามาใกล้เขาอีกและเขาทำงานคนเดียวได้เขาจะหาตำรวจที่หนุนหลังพวกมันให้กับบูนาวาเองจากนั้นเขาก็วางสายไปและในวันต่อมาบางมุนได้มอบภารกิจให้กับลูกชายของเขาเพื่อให้อูโจไปทวงหนี้ให้กับเขาจากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทปันเขาคือนักธุรกิจขายซีดีเถื่อนและตอนนี้เขาได้หันมาค้ายาเสพติดแล้วทำให้อูโจได้บอกกับโทปันว่าการจ่ายส่วยครั้งนี้มันต้องเพิ่มขึ้นเพราะค่าคุ้มครองตอนแรกคุยกันไว้แค่ซีดีเถื่อนแต่ตอนนี้มันมีการค้ายาเสพติดเกิดขึ้นแล้วโทปันก็ต้องจ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่โทปันที่ได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่พอใจทำให้พวกเขาเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นโชคดีที่อูโจนั้นเอายูดาและเอกามาด้วยทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการกวาดล้างอยู่ฝ่ายเดียวซะมากกว่าและโทปันก็ได้โดนยูดาตามล่าจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่เขาจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและก็สิ้นใจลงไปซึ่งเมื่อโทปันตายลงไปแล้วอูโจจึงได้เข้าไปเอาเงินทั้งหมดของโทปันมาและเอาไปให้พ่อของเขาเอกาจึงได้รายงานทุกอย่างให้กับบังมุนฟังว่ายูดานั้นฝีมือรวดเร็วว่องไวและเด็ดขาดมากๆเขาทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพและพวกเราไม่ผิดหวังเลยจากนั้นเมื่อรายงานเสร็จเขาก็ได้ออกไปจากนั้นอูโจเขาก็ได้พูดกับบังมุนว่าเขาต้องการงานที่มันใหญ่กว่านี้เขาไม่อยากทวงหนี้ไปวันๆแบบนี้อีกต่อไปแล้วมันดูเหมือนงานกระจอกแต่บางมุนกลับบอกลูกชายของเขาว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาให้อูโจทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆซะก่อนมันทำให้อูโจนั้นหัวเสียและไม่พอใจมากเขาได้เดินออกไปจากห้องพ่อของเขาด้วยความไม่พอใจทำให้บางมุนต้องบอกกับยูดาพระเอกของเราว่าให้พาอูโจไปผ่อนคลายหน่อยแล้วกันและทั้งสองคนก็ได้ไปผ่อนคลายที่ร้านคาราโอเกะแต่แทนที่จะผ่อนคลายอูโจนั้นก็ยิ่งหัวเสียเพิ่มเข้าไปอีกเนื่องจากสาวคาราโอเกะนั้นปากแซบใส่อูโจว่าเขาก็แค่คนทวงหนี้ธรรมดาแค่นั้นแหละมันทำให้เขาโมโหมากจากนั้นก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้อูโจออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกมันเปิดโอกาสให้ยูดาติดเครื่องดักฟังเข้าไปภายในกระเป๋าของอูโจและเมื่ออูโจคุยโทรศัพท์เสร็จเขาก็ได้เข้ามาและพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บางมุนตอนนี้บางมุนได้มาหาชายคนหนึ่งที่เขานับถือเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆของเขาซึ่งชายคนนี้เขามีชื่อว่าพาโกโซ แต่คนคนนี้ไม่ใช่คนเดียวกันกับตัวร้ายในภาคแรกที่มีชื่อว่าแมดด็อกนะครับเนื่องจากผู้กำกับเลือกใช้นักแสดงคนเดิมแต่เปลี่ยนบทบาททำให้บทบาทตามในหนังนั้นพวกเขาเป็นคนละคนกันอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่คนเดียวกันและแมดด็อกก็ได้ตายลงไปแล้วและในภาคสองนี้เขารับบทเป็นพาโกโซคนที่แต่งตัวคล้ายๆกับคนเร่ร่อนเขาคือเบื้องหลังที่ทำให้บางมุนนั้นยิ่งใหญ่มาได้ขนาดนี้เขาคือมือสังหารอันดับหนึ่งของบางมุนเป็นเหมือนจุดที่ค้ำจุนบางมุนเอาไว้และทำงานเบื้องหลังบางมุนมาโดยตลอดและในวันนี้ก็เช่นกันบางมุนได้เข้ามาหาพาโกโซเพื่อให้เขาไปจัดการกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กับบังมุนอยู่ซึ่งพาโกโซก็สามารถเข้าไปจัดการคนกลุ่มนี้ได้อย่างง่ายดายด้วยอาวุธประจำตัวของเขาก็คือดาบที่ขึ้นสนิมและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของอูโจตอนนี้เขาได้เข้ามาคุยกับคนที่คุยโทรศัพท์กับเขาก่อนหน้านี้และคนคนนั้นนั่นก็คือมาเฟียแก๊งน้องใหม่ไฟแรงอย่างเบโจนั่นเองเบโจได้จับตัวคนที่เคยจะฆ่าอูโจอยู่ภายในคุกมาให้กับเขาเพื่อเป็นของกำนันและเบโจยังได้บอกกับอูโจอีกด้วยว่าเขามีทางที่จะทำให้อูโจน่ะขึ้นเป็นผู้นำของแก๊งบังมุนเพราะตอนนี้เบโจนั้นรู้ดีถึงความทะเยอทะยานของอูโจโดยความที่อูโจไม่พอใจพ่อของเขาอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วเขาจึงได้ตอบตกลงและแผนของเบโจนั่นก็คือพวกเขาต้องทำให้มหาอำนาจสองฝั่งนั้นแตกคอกันเองนั่นก็คือบังมุนและโกโตะโดยการฆ่าชายคนหนึ่งและชายคนนั้นนั่นก็คือพาโกโซพร้อมกับโยนความผิดทั้งหมดให้กับโกโตะว่าโกโตะนั้นเป็นคนฆ่าจากนั้นก็ให้บังมุนไปแก้แค้นโกโตะพร้อมกับทำให้บังมุนนั้นหมดอำนาจลงไปเรื่อยๆก่อนที่อูโจนั้นจะขึ้นมารับตำแหน่งแทนนั่นเองและเมื่ออูโจได้เป็นผู้นำของบังมุนแล้วเรียบร้อยเบโจก็ขอเพียงแค่เขาไม่อยากจ่ายส่วยแค่นั้นอูโจที่เห็นข้อเสนอดีขนาดนี้เขาจึงได้รับข้อเสนอทันทีแม้จะต้องฆ่าพาโกโซที่มีศักดิ์เป็นเหมือนอาของเขาและหลังจากนั้นอูโจก็ได้ลงมือฆ่าคนที่เคยจะฆ่าเขาอยู่ภายในคุกไปทีละคนทีละคนจนได้เจอกับชายคนหนึ่งที่มีรอยสักอยู่ที่ข้อมือซึ่งรอยสักนี้เขาไม่เคยเห็นแก๊งไหนๆสักเลยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรและฆ่ามันลงไปในที่สุดพร้อมกับทำตามแผนที่พวกเขาวางเอาไว้อูโจได้โทรหาพาโกโซเพื่อให้เข้ามานัดเจอพอพวกเขาเจอกันแล้วอูโจก็ได้ขอตัวเข้าไปเข้าห้องน้ำแต่แล้วอูโจก็หายไปเลยส่วนพาโกโซเขาก็รู้สึกว่านี่มันคือกับดักและไม่นานมันก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆมีลูกน้องของเบโจหลายคนตรงเข้ามาเพื่อที่จะฆ่าเขาแต่พาโกโซเขาก็สามารถต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเขาสามารถจัดการลูกน้องของเบโจลงได้ทุกคนและเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันพาโกโซพยายามวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นแต่แล้วเขาก็โดนมือสังหารคนหนึ่งเข้ามาดักหน้ามือสังหารคนนี้คือมือสังหารที่ฝีมือดีที่สุดของแก๊งน้องใหม่อย่างเบโจและชายคนนี้ทุกคนก็เรียกเขาว่านักฆ่านักฆ่าได้เข้ามาดักหน้าพาโกโซเอาไว้และเขาก็ใช้มีดประจำตัวของเขาจัดการพาโกโซลงได้อย่างง่ายดายเนื่องจากพาโกโซเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก่อนหน้านี้ทำให้เขาไม่มีแรงต่อต้านนักฆ่าคนนี้อีกต่อไปและเขาก็สิ้นใจลงไปในที่สุดอูโจรีบเอาเรื่องนี้ไปรายงานพ่อของเขาทันทีพร้อมกับบอกพ่อของเขาว่าพาโกโซนั้นโดนฆ่าแล้วและคนที่ทำน่าจะเป็นแก๊งโกโตะแต่บางมุนนั้นไม่ได้เห็นด้วยกับลูกชายซะทีเดียวเขาได้บอกกับลูกชายว่า พาโกโซนั้นมีศัตรูมากมายจะเป็นใครก็ได้ที่ฆ่าเขาอาจจะไม่ใช่แก๊งโกโตะและเราจะไม่ออกแก้แค้นอะไรทั้งนั้นสิ่งที่เราทำให้กับพาโกโซได้ตอนนี้คือดูแลครอบครัวของพาโกโซให้ดีที่สุดตอนนี้พาโกโซไม่ได้อยู่ดูแลครอบครัวแล้วบางมุนจึงได้ดูแลครอบครัวของพาโกโซแทนอูโจที่ได้ยินพ่อของตัวเองพูดดังนั้นเขาก็ได้หัวเสียเป็นอย่างมากเขานั้นมองว่าพ่อของตัวเองนั้นไร้ศักดิ์ศรีต่อไปเพราะถ้ามีคนมาหยามขนาดนี้ต้องตามล่าพวกมันแล้วแต่พ่อกลับนิ่งเฉยก่อนที่อูโจจะโมโหและเดินออกมาจากห้องแต่ยูดาก็พยายามบอกกับอูโจว่าพ่อของอูโจอย่างบังมุนน่ะพูดถูกแล้วพวกเราไม่ควรวู่วามเข้าไปเปิดศึกกับโกโตะแบบนั้นแต่อูโจกลับโมโหใส่ยูดาพร้อมกับตบหน้ายูดาและกระชากคอเสื้อและได้บอกกับยูดาว่าพ่อของเขาไม่เคยเห็นคุณค่าของใครทั้งนั้นเห็นทุกคนเป็นเครื่องมือไปหมดซึ่งมันก็รวมถึงยูดาเองและตัวของเขาเองด้วยจากนั้นอูโจเขาก็ได้แยกตัวออกไปโทรหาเบโจเขาได้บอกกับเบโจว่าแผนของพวกเรานั้นพังแล้วให้ใช้แผนสองเลยโดยแผนสองก็คือเบโจจะส่งลูกน้องคนสนิทของเขาไปสองคนซึ่งคนแรกก็เป็นผู้หญิงและอีกคนก็เป็นผู้ชายเพื่อให้สองคนนี้แบ่งกันไปจัดการลูกน้องของบังมุนและลูกน้องของโกโตะหลังจากจัดการกับลูกน้องของทั้งสองแก๊งได้แล้วก็โยนความผิดให้กับทั้งสองแก๊งว่าพวกเขานั้นทะเลาะกันเองเพื่อสร้างสถานการณ์ว่าแต่ละแก๊งส่งนักฆ่าไปฆ่าลูกน้องของฝั่งตรงข้ามคราวนี้มันจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีจนทั้งสองแก๊งได้เข้ามาเจรจากันทั้งสองแก๊งมหาอำนาจบังมุนและโกโตะเข้ามาเจรจากันแบบเคร่งเครียดว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเคลียร์กันอยู่นั้นโกโตะก็ให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าพาโกโซแต่อูโจลูกชายคนดีของบังมุนกลับเสียมไม่เลิกตลอดการเจรจาอูโจพยายามใส่ร้ายพวกโกโตะว่าพวกเขานั่นแหละเป็นคนฆ่าพาโกโซจนบางทีมันก็ดูเกินไปทำให้บังมุนนั้นเห็นอะไรบางอย่างและเขาจึงได้บอกให้ลูกชายนั้นเงียบพร้อมกับขอโทษโกโตะและบังมุนจึงได้บอกพวกโกโตะว่าเขาขอกลับไปก่อนและขอโทษกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยพวกเราขอกลับไปเคลียร์ปัญหาภายในแก๊งก่อนจากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันและหลังจากที่พวกเขากลับมาถึงบ้านอูโจก็ได้หัวเสียใส่บังมุนทันทีว่าทำแบบนั้นทำไมแต่บังมุนกลับตบลูกชายของตัวเองจนคว่ำเพราะเขานั้นรู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของลูกชายของเขาลูกของเขานี่แหละที่เป็นคนฆ่าพาโกโซอูโจจึงได้โดนบังมุนอัดอย่างหนักส่วนพระเอกของเรายูดาในขณะที่เขากำลังนั่งรถอยู่นั้นอยู่ๆเขาก็โดนจู่โจมจากแก๊งไหนก็ไม่รู้เขาได้โดนรุมจากหลายคนโชคดีที่เขาสามารถต่อสู้ได้และก็หนีรอดออกมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่เยอะทำให้ยูดารีบกลับมาที่ห้องและทำแผลและจากนั้นเขาก็รีบติดต่อไปหาบูนาวาทันทีว่าขอให้บูนาวาเอาเขาออกไปจากที่นี่ทีที่นี่มันอันตรายเกินไปเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะโดนรู้ตัวตนแล้วหรือเปล่าแต่บูนาวาก็ยืนยันว่าตอนนี้ยูดานั้นยังไม่โดนรู้ตัวตนและให้ใช้ชีวิตแบบนั้นไปก่อนจากนั้นยูดาก็ได้รับสายจากเอกาซึ่งเอกาติดต่อมาหายูดาว่าให้ยูดารีบมาพาตัวอูโจออกไปจากที่นี่เร็วเพราะตอนนี้เขากำลังโดนบังมูลกระทืบอยู่ยูดาจึงรีบเดินทางไปตามที่เอกานั้นบอกทันทีส่วนในฝั่งของบังมุนตอนนี้เขาก็กำลังกระทืบลูกชายของเขาเองแต่แล้วก็ได้มีแก๊งแก๊งหนึ่งบุกเข้ามาภายในแก๊งของบังมุนซึ่งแก๊งนั้นก็คือแก๊งของพวกเบโจ ทำให้บางมุนนั้นรู้แล้วว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังลูกชายของเขาจากนั้นเบโจก็ได้เดินเข้ามาซึ่งอูโจที่นอนอยู่กับพื้นเขาก็ได้ลุกขึ้นมาด้วยพร้อมกับถือปืนและเอาปืนชี้หน้าไปที่พ่อของตัวเองพร้อมกับบอกพ่อว่ายกโทษให้ผมด้วยจากนั้นอูโจจึงได้ลงมือสังหารพ่อของตัวเองลงไปเอกาลูกน้องคนสนิทของบางมุนเขาจึงได้โมโหเป็นอย่างมากและชักปืนขึ้นมากำลังจะยิงพวกเขาแต่อูโจก็ยิงปืนเข้าไปที่ขาของเอกาทำให้เอกานั้นล้มลงและอูโจก็กำลังจะสังหารเอกาแต่เบโจได้เข้ามาห้ามอูโจเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเขาจะเป็นคนฆ่าเอกาเองเบโจได้ถือปืนขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าเอกาแต่แล้วก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาช่วยเอกาเอาไว้และนั่นก็คือพระเอกของเราเขาได้เข้ามาทวงเวลาให้กับเอกาพร้อมกับบอกให้เอกานั้นหนีออกไปเลยส่วนยูดาก็ได้เข้าต่อสู้กับลูกน้องของเบโจหลายคนจนเบโจได้ส่งนักฆ่าของเขาออกมาและนักฆ่าคนนี้ก็ฝีมือสุดยอดมากๆทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่เป็นฝ่ายยูดาเองที่เสียท่ายูดาโดนนักฆ่าอัดจนสลบจากนั้นเบโจจึงได้ถามอูโจไปว่าเอายังไงกับยูดาดีแต่อูโจก็ไม่ได้ตอบอะไรทำให้เบโจสั่งลูกน้องให้เอายูดาไปฆ่าทิ้งซะพวกมันได้จับยูดาขึ้นรถจากนั้นยูดาก็ได้รู้สึกตัวและเขาก็ได้ขัดขืนโชคดีที่เอกาที่หนีออกมาก่อนหน้านี้วนรถกลับมาเพื่อช่วยยูดาและพวกเขาก็สามารถหนีรอดมาได้ทั้งสองคนจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แก๊งของโกโตะตอนนี้พวกโกโตะนั้นรู้ข่าวแล้วว่าเอโจและเบโจนั้นร่วมมือกันและพวกมันก็กำลังจะไปเซ็นสัญญากับตำรวจเลวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเวซาถ้าสัญญาครั้งนี้สำเร็จลงได้แล้วก็ต่อมาพวกมันต้องมาถล่มพวกเราแน่นอนซึ่งตอนนี้กำลังรบของพวกมันเยอะกว่าพวกเราเพราะฉะนั้นพวกโกโตะจึงได้ตัดสินใจว่าคืนนี้พวกเขาจะไปฆ่าเบโจและอูโจเพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมและคืนนี้พวกมันทั้งสองคนต้องลงหลุมส่วนในฝั่งของเอกาและยูดาเอกาได้พายูดามาที่ปลอดภัยและเอกาก็ได้บอกกับยูดาว่าแท้ที่จริงแล้วเอกาก็คือตำรวจเหมือนยูดาในตอนแรกเอกานั้นเคยใบ้กับยูดาไปแล้วตอนต้นเรื่องว่าเขานั้นมาจากที่เดียวกันและเอกาก็บอกกับยูดาว่ายูดาไม่สามารถเลิกชีวิตแบบนี้ได้ทางเดียวที่ยูดาจะหนีรอดไปได้คือฆ่าพวกมันทั้งหมดไม่อย่างนั้นทั้งยูดาและครอบครัวของยูดาจะไม่มีทางปลอดภัยอีกต่อไปจากนั้นเอกาก็ได้ลงรถไปยูดาได้รีบควักโทรศัพท์ออกมาโทรหาบูนาวาทันทีพร้อมกับต่อว่าบูนาวาที่ไม่บอกเรื่องเอกาให้เขารู้แต่บูนาวาก็ให้เหตุผลว่ามันไม่มีโอกาสบอกและบูนาวาก็บอกว่าตอนนี้เขารู้ตัวตำรวจที่อยู่เบื้องหลังพวกแก๊งพวกนี้แล้วคนคนนั้นก็คือผบ.ตำรวจแต่ตอนนี้ผบ.ตำรวจนั้นเสียชีวิตลงไปแล้วและยังมีตำรวจอีกคนนึงเขามีชื่อว่าเวซ่าก็ยังอยู่เบื้องหลังเช่นกันและเจ้าเวซ่าได้ยินมาว่ามันกำลังจะไปเจรจากับแก๊งของเบโจเพราะฉะนั้นนี่แหละจะเป็นหลักฐานที่พวกเราจะสามารถจับตัวตำรวจเลวคนนี้ได้และยูดาก็ยังไม่ลืมถามถึงครอบครัวของเขาว่าปลอดภัยดีไหมเมื่อยูดารู้ว่าครอบครัวปลอดภัยดีเขาจึงได้ตัดสายไปทันทีและเขาก็ได้ตัดสินใจว่าตอนนี้เขาจะกวาดล้างพวกมันทุกคนเพราะถ้าพวกมันยังอยู่แล้วก็ครอบครัวของเขาก็จะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ยูดาเขาได้ขับรถเข้าไปภายในที่ที่อูโจและเบโจนั้นอยู่เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาก็ได้ติดเครื่องติดตามไปที่ตัวของอูโจด้วยฝั่งของอูโจและเบโจก็กำลังกินข้าวกันอย่างสบายใจแต่พอพวกเขารู้ว่าตอนนี้พระเอกนั้นมาแล้วเบโจก็ได้ตกใจจนทำให้ไม้เท้าของเขานั้นหล่นพื้นเบโจได้ก้มลงไปเก็บไม้เท้าและอูโจก็ได้เห็นข้อมือของเบโจมีรอยสักรูปเดียวกันกับนักเลงที่คิดจะฆ่าเขาภายในคุกอูโจนั้นตาสว่างทันทีว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของเบโจที่ยุให้เขาฆ่าพ่อของตัวเองแท้ที่จริงแล้วมันเป็นแผนของเบโจทั้งหมดทั้งส่งคนไปฆ่าเขาภายในคุกทั้งสร้างเรื่องต่างๆทำให้เขานั้นไว้ใจส่วนตัวของยูดาที่บุกเข้ามาที่นี่แล้วยูดาได้บุกเข้ามาคนเดียวจากนั้นลูกน้องของพวกมันก็ได้กลูกันออกมาเพื่อจัดการกับยูดาแต่ยูดาคนเดียวก็สามารถจัดการพวกลูกกระจอกลงได้ทั้งหมดพร้อมกับขึ้นไปยังชั้นสองซึ่งชั้นนี้ก็มีลูกน้องฝีมือดีของเบโจรออยู่นั่นก็คือสองพี่น้องผู้หญิงและผู้ชายทั้งสองคนนั้นต่อสู้ได้เก่งมากและตึงมือยูดาอยู่พอสมควรแต่ยูดาก็สามารถจัดการทั้งสองคนลงได้โดยเริ่มจากผู้หญิงก่อนซึ่งผู้หญิงแท้ที่จริงแล้วเธอนั้นมองไม่ค่อยเห็นซึ่งฝีมือของเธอเรียกว่าร้ายกาจมากแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็โดนยูดาจัดการลงไปซึ่งตามโดยผู้ชายคนต่อมาเขาก็โดนยูดาจัดการลงไปด้วยเช่นกันจากนั้นยูดาก็ได้บุกเข้าไปภายในห้องอาหารแห่งหนึ่งและคนที่รอเขาอยู่นั่นก็คือนักฆ่าคนที่ทำให้เขาสลบก่อนหน้านี้คราวนี้เป็นการแก้มือของยูดาแล้วพวกเขาได้ต่อสู้กันด้วยมือเปล่าซึ่งเป็นฝ่ายยูดาที่สามารถจับทางได้แล้วเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วเขาสามารถจับทางนักฆ่าคนนี้ได้และเป็นฝ่ายที่เหนือกว่ายูดาได้อัดนักฆ่าคนนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนนักฆ่านั้นได้กระเด็นไปไกลแต่นักฆ่าก็เริ่มที่จะเอาจริงเช่นกันเขาได้เอามีดประจำตัวของเขาออกมาและเข้าต่อสู้กับยูดาซึ่งคราวนี้ยูดานั้นโดนไปหลายแผลแต่คราวนี้ยูดานั้นเกือบจะพลาดแล้วโชคดีที่ยูดานั้นสามารถพลิกกลับมาได้เขาได้แย่งมีดมาจากนักฆ่าและแทงเข้าไปที่หัวใจของเขาจนสุดท้ายนักฆ่าก็ได้สิ้นลมหายใจลงไปและจากนั้นยูดาก็ได้ถือมีดไปเพื่อจัดการกับอูโจและเบโจส่วนฝั่งของอูโจตอนนี้เขาได้รู้เรื่องทุกอย่างแล้วอูโจนั้นโกรธมากแต่เขาก็พยายามเงียบเอาไว้ก่อนจนยูดานั้นสามารถบุกเข้ามาภายในห้องนี้ได้แต่เบโจก็ไปหยิบปืนลูกซองมาสองกระบอกส่งให้อูโจกระบอกหนึ่งและตัวเขาก็ได้หันกลับไปยิงยูดาจนโดนเข้าไปที่ช่วงท้องในฝั่งของอูโจหลังจากที่เขาได้ปืนแล้วเขาก็ฆ่าลูกน้องของเบโจไปก่อนคนแรกจากนั้นก็ได้หันกลับไปยิงขาของเบโจพร้อมก็เดินเข้าไปใกล้ๆเบโจและด่าเบโจด้วยความแค้นจากนั้นก็สังหารเบโจลงไปซึ่งตอนนี้ภายในห้องเหลือเพียงแค่ยูดาและอูโจแล้วอูโจจึงได้เล็งปืนไปหายูดาและยิงแบบรัวๆยูดาจึงได้รอโอกาสพร้อมกับปามีดเข้ามาโดนอูโจจากนั้นยูดาก็ได้วิ่งออกมาจากที่หลบตรงไปหาอูโจและเอามีดแทงเข้าไปที่ตัวของอูโจซึ่งอูโจเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรแล้วในตอนนี้แต่เขากลับร้องไห้ออกมาอย่างหนักเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับพ่อของตัวเองเขาได้ยืนกอดยูดาพร้อมกับร้องไห้ไปอย่างนั้นก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจแล้วตายลงไป ตอนนี้ที่นี่ไม่เหลือใครแล้วยูดาคนเดียวสามารถกวาดล้างทั้งสองแก๊งลงไปได้ยูดาได้เดินลงมาชั้นล่างด้วยความอิดโรยแต่แล้วเขาก็ต้องเจอกับแก๊งของโกโตะที่เข้ามาทีหลังซึ่งแก๊งของโกโตะที่เห็นยูดาเดินลงมาเขาก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของยูดาและทั้งสองแก๊งก็โดนกวาดล้างไปแล้วไม่ต้องถึงมือของพวกเขาทำให้พวกโกโตะนั้นกล่าวชวนยูดาทันทีว่าให้มาร่วมแก๊งกับพวกเขาเถอะแต่ยูดาก็ได้ตอบกับพวกโกโตะไปว่าตอนนี้เขานั้นเลิกแล้วและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังภาคต่อของเรื่องนี้ซึ่งในฝั่งของคะแนนภาคสองก็ยังได้คะแนนแบบล้นหลามอย่างเดิม ไอ เอ็ม ดี บี ให้เป็นที่ เจ็ดจุดเก้า คะแนน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีครับ